เรเน่สาวข้ามเพศผู้ลี้ภัยคดี 112 ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ข่าวชื่อดัง ถูกสสพรรคก้าวไกลอดีตทนายศูนย์สิทธิมนุษยชนรีดไถเงิน คือเรื่องนี้นะครับมันมีข่าวจากเว็บไซต์ของจุดๆซึ่งเป็นเว็บไซต์ข่าวสายนักเคลื่อนไหวนักกิจกรรมเป็นสำนักข่าวที่มีชื่อเสียงด้านสิทธิมนุษยชนในสำนักข่าวนี้แจ้งออกมาเป็นบทสัมภาษณ์ของเนเน่ผู้ลี้ภัยคดี 112 เป็นสาวประเภท 2 ที่ให้สัมภาษณ์เล่าถึงชีวิตความยากลำบากจนถึงขนาดต้องเปิดรับบริจาคเพื่อประทังชีวิตเรื่องราวความโชคร้ายของเนเน่สาวข้ามเพศเนี่ยนะครับหนึ่งในนั้นเลยก็คือถูกทนายสิทธิมนุษยชนเรียกรับเงินนะครับก็คือช่วงที่เธอเนี่ยบินไปไต้หวันแล้วก็จะขอลี้ภัยไปฝรั่งเศสซึ่งทางการฝรั่งเศสเนี่ยนะครับก็ต้องการหมายจับเพื่อเป็นเอกสารประกอบว่าโอเคยูมีหมายจับจริงเราก็จะให้ยูลี้ภัยเข้ามาในประเทศแต่ว่าเอกสารหรือหมายจับตรงนี้มันอยู่ไหนทางเนเน่เนี่ยนะครับก็ได้ประสานงานไปที่ทนายสิทธิมนุษยชนซึ่งตอนนั้นก็คือคุณไว้เนี่ยนะฮะปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นสสพรรคก้าวไกลก็ได้แจ้งกับเนเน่ว่าไม่สามารถที่จะส่งไฟล์เอกสารไปได้ต้องบินไปเท่านั้นเพราะงั้นเนี่ยเนเน่ต้องจ่ายเงินเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพื่อที่เขาเนี่ยจะนำเอกสารหมายจับเนี่ยไปยื่นให้ซึ่งตอนนั้นเนเน่ก็ไม่มีเงินเลยนะครับก็ไม่รู้จะทำไงไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะไปต่อรองอะไรกับทนายคนนี้ได้ด้วยก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับผู้ลี้ภัยด้วยกันพอไปปรึกษากับผู้ลี้ภัยด้วยกันเนี่ยเรื่องมันก็เกิดแดงขึ้นมาพอเรื่องมันแดงขึ้นมาเนี่ยทนายคนนี้ก็เห็นว่าท่าไม่ดีก็เลยยอมที่จะส่งไฟล์เอกสารทางอีเมลให้กับเนเน่ก็คือสรุปจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะต้องบินไปยื่นเอกสารให้กับมือนะครับมันส่งไฟล์ไปก็ได้ไม่ได้เป็นอย่างที่ทนายคนนั้นกล่าวอ้างจริงๆการกล่าวอ้างของทนายคนนั้นก็คือต้องการที่จะเรียกทรัพย์จากผู้ลี้ภัยนั่นแหละวันนี้นะครับเว็บไซต์ข่าวเนี่ยก็ได้ไปเอาข่าวนี้เป็นข้อความเล็กๆนะครับแอบซ่อนไว้แล้วก็ในองค์ใน X เนี่ยครับก็ยังไม่มีการพูดถึงนะครับเพราะว่าเราก็รู้ๆอยู่เนาะใน X เนี่ยมันถิ่นของส้มเขานะครับอะไรที่เป็นเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับพรรคที่เขาคลั่งไคล้มันก็จะไม่เกิดการตีฟูขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยร้อยวันพันเรื่องจริงๆนะเมื่อ 2-3 วันก่อนก็เป็นเรื่องสสหนีประชุมมาไลฟ์สดวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องสสเคยมีเรื่องรีดไถแถมยังเป็นการรีดไถกับคนที่ตัวเองหลอกมาต่อสู้เรื่อง 112 หลอกให้มาเคลื่อนไหวทางการเมืองพอเขาตกระกำลำบากตัวเองก็ยังไปหาผลประโยชน์กับเขาซ้ำอีกนี่ขนาดยังไม่มีอำนาจนะยังหาเศษหาเลยแม้แต่เงินเล็กๆน้อยๆก็ยังจะอยากได้ถ้าไปมีอำนาจนะฮะจะขนาดไหนไปเรียกร้องไปอ้างว่าโอ๊ยต้องนั่งเครื่องบินไปต้องซื้อตั๋วขึ้นบินให้ฉันนะต้องให้ค่าใช้จ่ายฉันนะฉันถึงจะบินไปค่าเครื่องบินบินไปไต้หวันเท่าไหร่ครับ 2,500 ไอสัตว์แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งกูยังแพงกว่าอีกอะมึงกระจอกชิบหายจะไปรีดเงินแค่นี้กับเขานะครับน่าอายพรรคก้าวไกลร้อยวันพันเรื่องนะครับไม่มันเหมือนบ่อขี้อะคุณจิ้มไปตรงไหนมันก็จะเจอแต่เรื่องเหม็นๆเพราะงั้นก็อย่าไปจิ้มถ้าไม่อยากได้กลิ่นเหม็นติ่งส้มเขาถึงฉลาดไงเขาถึงไม่ไปจิ้มไงถ้าจิ้มก็เจอขี้อะเรื่องส่วนตัวก็เป็นเรื่องคุกคามทางเพศการใช้ความรุนแรงในครอบครัวเมาและขับโกงเงินเลือกตั้งไม่จ่ายภาษีหนีภาษีแย่งตำแหน่งทางการเมืองกันตั้งพ่อแม่ผัวเมียรับตำแหน่งผู้ช่วยต่างๆนานาสารพัดสารเพคือระบบการคัดสรรคนของพรรคก้าวไกลถ้าส้มไม่ยอมรับว่ามันมีปัญหาอันนี้คือปัญหาเลยการที่จะใช้ระบบการคัดสรรแบบนี้ไปเทียบเคียงวิธีการคัดสรรแบบพรรคการเมืองที่เขาใช้ระบบบ้านใหญ่คือระบบบ้านใหญ่อ่ะเขาจะเอาคนที่ดูมีแววในพื้นที่อ่ะคนที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่เขาใช้ได้เกรด A อ่ะเอาเข้ามาไว้ในบ้านใหญ่แล้วเขาก็จะฝึกงานใครที่มีแววก็ส่งขึ้นไปเป็นสสระดับประเทศแต่วิธีการคัดสรรคนของพรรคก้าวไกลอ่ะเขาก็จะหยิบใครมาก็ได้อ่ะใครอยากมาใครทำคอนเทนต์เก่งใครดูมีแววในโลกโซเชียลว่ามีผู้ติดตามเยอะก็ขนมาเป็นสสเสร็จแล้วเราก็จะมาเจอพฤติกรรมที่มันไม่ได้คัดกรองคนแบบเนี้ยเยอะแยะไปหมดอันนี้คือวิธีการคัดสรรคนของพรรคก้าวไกลที่คุยโวโอ้อวดว่าจะเอามาแทนที่วิธีการคัดสรรบุคลากรแบบบ้านใหญ่พยายามไปด้อยค่าโอ้ยนี่คือวิธีการคัดสรรคนแบบบ้านใหญ่พวกระบบบ้านใหญ่แต่ระบบของตัวเองนี่ยิ่งกว่าบ่อขี้นะฮะทุกวันนี้ประชาชนก็จะถอยหนีหล่อเลี้ยงตัวเองได้แต่การทำโพลว่าโอ้ยมีคะแนนนำแต่ว่าในข้อเท็จจริงลงไประดับท้องถิ่นไปเลือกตั้งอบจอบตอะไรเนี่ยแพ้ยับเยินสวนทางกับโพลทุกวันนี้ก็อยู่ได้แค่กระแสโซเชียลให้ติ่งส้มที่ไม่ค่อยมีงานทำมาช่วยปั่นกระแสให้ใน X ใน TikTok มีกระแสเพิ่มขึ้นแล้วก็อาศัยโพลโง่ๆโพลหนึ่งทำโพลทุกอาทิตย์มึงจะขยันทำอะไรนักหนาทำทุกอาทิตย์นะฮะปลอบประโลมจิตใจตัวเองว่าโอ้ยังมีโพลนำอยู่นะยังมีคะแนนนำยังมีกระแสดีอยู่ทั้งที่ความจริงอ่ะมันสวนทางทุกวันนี้ก็เหลือแต่ส้มเดนตุยอ่ะก็ครับวันนี้ก็ตื่นมาแต่เช้าเพื่อที่จะมาทำคลิปเนี่ยแหละนะครับว่าจะไม่ทำสักอาทิตย์หนึ่งอยากจะไปเดินถ่ายรูปอยากจะไปเที่ยวเล่นบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็มีเรื่องที่มันแย่แล้วกระแสโซเชียลที่ส้มตอนนี้กำลังคุมอำนาจอยู่ก็ไม่พูดถึงเราก็รู้สึกว่าระบบโซเชียลที่มันพูดแต่ข้อมูลด้านเดียวเงี้ยมันจะทำให้ระบบสังคมมันล้มลงเพราะงั้นเนี่ยเราเองก็ต้องจำเป็นที่จะต้องมานั่งทำคลิปเพื่อให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งกับประชาชนต้องเสียสละความสุขจะไปเดินถ่ายรูปจะไปเที่ยวเล่นจะไปกินอะไรอร่อยๆก็ไม่ได้นะครับก็ต้องมานั่งทำนะพูดเอาดีเข้าตัวอีกแล้ว <laughs> เสียสละเพื่อสังคมเสียสละเพื่อประชาชนรู้สึกอยากจะอ้วก <laughs> ไม่หัดพูดแบบสสส้มมึงเอ้ยฉันเป็นคนที่เสียสละให้ประชาชนฉันเป็นคนที่เสียสละต่อสังคมเอ้ยฉันเป็นคนดีนะ <laughs> ลองพูดดูนะฮะเผื่อว่ามันจะไปรอด <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ